ครับผม สวัสดีครับ พบกับผมโยโย่นะฮะ ก็เรามาอยู่ใน Forza Motorsport 4 นะฮะ หรือ Forza 4 นี่ Xbox 360 นะฮะ เราก็มาอยู่ใน Ferrari 430 นะฮะ คันเดิมนะฮะ ก็มาฮะ Start Race เลย ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน Ferrari Series นะฮะ Let's do this มาเลยฮะ อันนี้ผมก็ปรับให้ฝั่ง AI มันยากขึ้นนะฮะ ก็คือให้มันเก่งขึ้น โอ้ย ซัดตูดเลย หน้าแหกเลย ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดว่างๆก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป เอ้ย จะถ่ายรถของผมให้ดูนะฮะว่ามีรถอะไรบ้างนะฮะ บอกได้เลยว่าโหดนะฮะ <laughs> บอกเลยไม่ได้โม้นะ รถเฟี้ยวๆเต็มเลย เพิ่มเสียงหน่อยนะฮะ ก็มันก็โหดขึ้นหน่อยนะ ก็ดีเก่งขึ้นหน่อยนะฮะ ก็คลิปหน้าจะมีอะไรก็ลองติดตามดูฮะ ผมจะพยายามอัพคลิปให้ทุกวันนะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะอัพ Forza อะไรอย่างเงี้ยฮะ เล่นอยู่เกมเดียวขับดีมากฮะคันนี้ ผมว่าผมเอาไปแปลงมาขับ4มานะฮะ ก็เลยแรงใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ก็ได้นะฮะ คอมเมนต์ใต้โพสต์เลยนะฮะ กดไลค์กดอุ้ย กดไลค์กด Subscribe ด้วยก็ดีนะฮะ สวย อุ้ย โอ้ย เสยเลย เอ้า โทษทีฮะ กดผิด แม่ จะกดดูหลังซะหน่อย กดผิดไปโดนตัว X นะฮะ มันอยู่ใกล้กัน แต่ว่าคันนี้มัน คือมันดื้อโค้งหน่อยนะฮะ คือเข้าโค้งแล้วแบบ มันชอบไม่ค่อยเข้าโค้งนะฮะ ก็แต่ก็โอเคฮะ F420 สีแดงนะฮะ Ferrari โอ้ย นะฮะมันดื้อโค้งฮะ ชึบ ชึบ cross the lines นะฮะ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะฮะ ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ จุบุ เย่2นิ้วเหมือนเดิม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ